ยถาวาอิวาโพราปริภูเรนติสาคัลลังเอวํอิวะอิโตอิญนังเพทานังอุปกปะฏิอิจิปังปะติตังตุงังเขปะเมวะสวิชชะตุสัพเพปูเรนตุสังคปานจัตโทปันนะระสวะยถามะนิโชติ ra số gia anh vi hoa chân tôi sam phà rồi nguyện sa tu ba tiền ta ra rồi số kiến cô anh ธนาเสยเรสาเนจังทายปัญจายโอโนใจทายรวยทรรม่ไวทานติยโวบานโสิศคารภรัง อายุโดภารโดทีโรยวันนาโดปฏิภาณดยนสุขัสสะดาตเปทาเวสุขัสสอาทิขจเติอายุกตวันพระวันนางสุขัสจะปฏิภาณดย

ปาวาตุสาบมังการังราคานตุสาเบเนวตานสำบาธรรมานุภาเวตาสตาโสติภวันตุเตมปาวาตุสาบมังการังราคานตุสาเบเนวตานสมบาสังฆานุภาเวตา